อ่าตอนนี้ก็พอหลับตาแล้วเนี่ยก็คือให้เราลืมเรื่องอื่นไปก่อน อันนี้มันจะมาอดมาอดยากไงว่าลืมเรื่องอื่นปุ๊บเนี่ยพอหลับตาปุ๊บเนี่ยบางทีไปแล้ว เราจะคิดในแง่เหตุผลน่ะเพราะว่าผมจะสอนคุณเนี่ยเต็มที่ก็ยี่สิบนาที เต็มที่เลยนะ เราไปมัวคิดเรื่องอื่นเนี่ยแล้วผมก็พูดอย่างนี้รำคาญทั้งคู่นะ ทำตามก่อนดีกว่าเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็เลิกฝึกแล้วก็ไปคิด วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหมล่ะคิดในแง่เหตุผลน่ะแต่มันอดไม่ได้ล่ะเดี๋ยวก็เผลอไปอีกเนี่ยหลับตาลงไปหลับตาเบาๆนะคนไหนหลับตาแรงๆเนี่ย หลับตาแล้วเรากรอกตาเรามันขยับได้ไหม ถ้ามันหลับตาแล้วมันก็ กรอกตาไม่ได้มันแรงไปไงคือหลับตาเบาๆคือไม่ให้เอาตามองให้นึกเอา ต่อไปก็นึกเอาวัตถุ อะไรอ่ะที่ง่ายสุดคือดวงใสเนี่ยฟองแฟบฟองสบู่ง่ายสุดเลยเรานึกแล้วก็ลืมเรื่องอื่นแต่เพราะว่า หลักการเนี่ยทำให้เหลือเรื่องเดียวเรื่องที่เราทำนี้ มันถึงจะทำได้ เรานึกเป็นฟองแฟบฟองสบู่ ลูกเทนนิสลูกสนุกลูกอะไรไปเถอะสีแดงสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาว iPad iPhone ก็ได้อะไรก็ได้ที่เรานึกแล้วเราลืมเรื่องอื่นนะเอาไว้จมูกของเรา อันนี้ไม่ต้องไปห่วงว่ามันใหญ่มันเล็กเพราะว่ามันนึกเอาเนี่ยมันเข้าได้ ผู้หญิงจมูกซ้ายจมูกขวานะ แล้วต้องท่องด้วยมันต้องท่องว่าหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสเนี่ย คือเรานึกอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวใจก็เผลอแล้วแป๊บเดียวเนี่ย ท่องด้วยท่องไปกลางของที่เรานึกเนี่ยแต่ผมจะพูดดวงใสแทนนะเอาไปข้างหน้าเนี่ยแต่นักศึกษาจะนึกอะไรเรื่องนักศึกษาเนี่ยแต่พูดเป็นดวงดวงใสเพราะว่ามันมาตรฐานกับดวงใส เราส่งใจไปกลางดวงใสหรือของที่เรานึกแล้วท่องไปหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสเนี่ยท่องเร็วท่องช้าเรื่องของเราคือให้ลืมเรื่องอื่นก่อน คนไหนที่มันง่วงอ่ะพยายามฝืนหน่อยนึงถ้ามันฝืนไม่ได้หลับไปเลย ส่วนใหญ่มันจะตื่นมาทัน ตื่นมาทำทันถอดมามาทำต่อทันน่ะ พยายามมันฝืนมันหน่อยมันฝืนไม่ได้ก็หลับไปปล่อยให้มันหลับไป เพราะไอ้ฝึกอันนี้เนี่ยไม่ใช่ฝึกสมาธิของพุทธมันพัฒนาขึ้นมาแล้วเขาเรียกว่า guided ภาษาอังกฤษเนี่ยคือ Guided Imagery คือฝึกจินตนาการฝึกจินตภาพอ่ะพูดง่ายๆแต่เบสมันคือพื้นฐานจากพุทธนั่นแหละอันหนึ่งนะอันนึกดวงใสเข้าจมูกเราแล้วก็ส่งใจไปกลางดวงใสแล้วท่องหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสเนี่ย ให้ใจเราเหลือแค่เรื่องนึกก็ท่อง นั่งท่าสบายที่สุดถ้ามันถ้ามันเมื่อยแล้วหรือมันไม่สะดวกไม่อะไรก็ขยับได้แล้วขยับขาได้แล้วอะไรได้ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น อ่ะต่อไป เริ่มที่ตาของเรา ผู้หญิงก็ตาซ้ายชายตาขวานะแล้วก็ส่งใจไปกลางดวงใสก็ท่องหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสอย่างเงี้ย จากสองไปจากหนึ่งมาสองเนี่ยกระโดดข้ามมันนะไม่ต้องดูในภาพที่ว่ามันไม่ค่อยเลื่อนมาไม่ต้องนะ มันเป็นจุดๆเนี่ยแต่ไอ้ไอ้คอมพิวเตอร์ทำเนี่ยมันต้องทำแบบนั้นน่ะมันเป็นจุดๆจากจมูกมาตาเนี่ยก็จมูกมาตาเลยไม่ต้องเลื่อนไปตามภาพอย่างนั้นไม่ต้องอย่างนั้น เอาต่อไป ก็เลื่อนฐานที่สาม กลางหัวเรากะกะเอาจินตนาการว่ามันอยู่ในหัวก็โอเคแล้ว ส่งใจไปกลางดวงของเราเนี่ยที่เรานึกเนี่ยหรือของที่เรานึกเนี่ยก็ท่อง หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ต่อไปให้เลื่อนไว้ในท้องเราเลยกะกะว่ามันอยู่เหนือสะดือสองนิ้วนะ คือกะกะเอานะจินตนาการประมาณเอาเนี่ยไม่ต้องไปเป๊ะขนาดนั้นนะไม่ต้องไปตีเส้นเป๊ะขนาดนั้นจากจากหัวเราไปที่ฐานที่เจ็ดเนี่ยในท้องเราเนี่ย กะกะเอา ถ้าเรานึกว่าดวงใสมันอยู่ในท้องได้ก็โอเคแล้ว ทีนี้มันมีเทคนิคที่ว่าอย่าสายไปสายมานะครับว่าจากหัวไปในท้องเนี่ยเหนือสะดือสองนิ้วเนี่ย อันแรกที่เรานึกเอาเลยนะนึกไปแล้วปุ๊บเนี่ยเอาตรงนั้นเลยมันจะนึกว่าเอียงหรือไม่เอียงก็อย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นปล่อยมันเถอะ มันถูกก็ล่ะนี่ถ้ามัวสายไปสายมาเนี่ยใจมันก็ไม่หยุดสักทีหนึ่งคำว่าใจหยุดเนี่ยหมายความว่าคือท่อง หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสแล้วก็นึกให้เห็นวัตถุของเรา เราจะนึกอะไรก็แล้วแต่จะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่พอขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะเห็นเป็นดวงใสอยู่ที่เหนือสะดือสองนิ้วเออ อันนี้เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง คือแรกๆเนี่ยเราจะนึกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่พอจริงๆแล้วพอใจเราหยุดดีแล้วเนี่ยเราจะเห็นเป็นดวงใสในท้องของเรา ดวงใสดวงนี้มันอยู่มาแต่เราเกิดนะพูดง่ายๆแต่เราไม่นึกถึงมันหรือเราฝึกผิดวิธีเนี่ยมันก็ไม่เห็น อันเนี้ยวิธีที่ถูกแล้วเราจะเห็น อันนี้บางคนเนี่ย ผมเราผมสอนเนี่ยผมจะสอนกลับไปกลับมานะเนี่ยนี่กลับไปใหม่นะคือบางคนเนี่ยผมบอกให้นึกดวงใสจมูก ที่จมูกเนี่ยมันนึกไม่ออกก็เอาใจแช่จมูกไม่ใช่นะให้เอาใจเลื่อนตามไปฐานที่หนึ่งจมูกหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสถึงแม้จะนึกไม่ออกไม่เป็นไร ฐานที่สองก็นึกไปเลื่อนไป ฐานที่สามก็เลื่อนไปแล้วฐานสุดท้ายที่เจ็ดเนี่ยก็เลื่อนไป ขอให้นึกว่าไอ้ดวงใสดวงนี้เนี่ยมันอยู่ในท้องเราอยู่แล้ว ไม่ใช่เราจินตนาการขึ้นมานะไอ้ดวงแรกที่เราจินตนาการน่ะจริงจินตนาการเอาแต่ให้รู้ว่าในท้องเราเนี่ยเดี๋ยวจะดือสองนิ้วมันมีดวงใสอยู่ พอคิดได้อย่างนี้เนี่ยมันจะเห็นดวงใสแล้วเนี่ยจะชัดไม่ชัดอีกเรื่องนึง มันมีตรงนั้นจริงๆแล้วก็ส่งใจท่องไป หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกให้ดวงใสมันสว่างขึ้นมาอะทำไปทำไป เดี๋ยวจะวัดผลนะครับคือวัดผลก็วัดอย่างเด็กที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย คนไหนทำได้ก็ ยกมือขึ้นมา ทำไม่ได้ไม่ต้องยกมือขึ้นมาเพราะว่าเดี๋ยวมันสอนต่อไม่ได้ตอนนี้ทำไปก่อน ตอนนี้บางคนเนี่ย เราชีวิตในเรียนใช่ไหมช่วงไปเรียนเนี่ยมันยังสนุกสนานเนี่ยมันก็จะมีเรื่องอื่นเนี่ยป่านนี้หลายคนเนี่ยเผลอไปเลย คือไม่ท่องเลยเผลอไปเรื่องอื่นเลย ให้เราให้อภัยตัวเอง กลับมานึกใหม่ หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสใหม่ กลับมานึกใหม่ คือฝึกอย่างนี้เนี่ยมันโมโหก็ไม่ได้ มันยั่วก็ไม่ได้ แต่เราเองเนี่ยชีวิตเราเนี่ยมันมีความสุขสนุกสบายใช่ไหมนักศึกษาเนี่ย หาเงินพ่อพ่อแม่หาเงินให้ใช้เรียนหนังสือก็สนุกเนี่ยบางทีมันอดเผลอไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฝึกอันนี้ก่อน เวลามียี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเลิกฝึกแล้วก็ไปนั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดเรื่องนั้นก็ได้ แต่บางคนไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องมีเรื่องทุกข์ทุกข์ใจอ่ะ เรื่องแฟนมั่งเรื่องนู้นนี่มั่งก็ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนอย่าไปคิดถึงมันตอนนี้ ฝึกอันนี้ก่อน เสร็จแล้วค่อยไปคิดมันมีเวลาคิดอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นนะพูดง่ายๆอ่าค่อยๆท่องไป อันนี้เวลานึกนะ นึกเบาๆนะท่องด้วยหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสอะนึกเบาๆเนี่ยไง เหมือนเราอ่าเราจะอุ้มเด็กอ่ะอุ้มลูกอุ้มหลานชาวบ้านเขาเนี่ยอุ้มหลานเราเนี่ย หรืออะไรอย่างนี้เนี่ยอย่างนั้นน่ะนึกอย่างนั้นน่ะต้องนึกเบาๆนึกแรงก็ไม่ได้วิชาในประหลาด ต้องนึกเบาๆแล้วที่บอกว่ามันง่วงๆเนี่ยฝืนๆหน่อยๆเนี่ย ถ้ามันง่วงจริงๆก็หลับไปเลยเนี่ยเพราะว่า อาการจะหลับกับอาจารย์จะเห็นดวงใสในท้องเนี่ยมันอาการเดียวกันเส้นยาแดงผ่าแตกด้วยไง อันนี้เวลานั่งไปเนี่ยบางคนก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเหมือนตัวจะลอยขึ้น เหมือนจะจมลงเนี่ยปล่อยมันนะอย่าไปฝืนมันนะอันนั้นเราจะเห็นดวงใสของเราแล้วล่ะที่เรารู้สึกอย่างนั้นน่ะรู้สึกเหมือนจะลอยขึ้นมา หรือเหมือนจะจมเนี่ยหรือเหมือนรู้สึกว่าเหมือนตัวจะโคลงเคลงไปโคลงเคลงมาเนี่ยอย่าไปฝืนมันนะปล่อยมันนะเพราะว่าเรานั่งเก้าอี้อยู่เรารู้อยู่ มันไม่ไปไหนหรอก บางคนมันฝืนมันจะไม่เห็นอาการอย่างนั้นเนี่ยบางคนจะเห็นดวงเนี่ยมันเห็นอาการอย่างนั้น เอาต่อไปจะวัดผลนะครับเอาผลครั้งที่หนึ่งก่อนนะ ตอนนี้นักศึกษาคนไหนนะครับคิดว่าเธอเห็นดวงใสในท้องแล้วนะครับชัดไม่ชัดไม่เป็นไรนะคือคือเรามั่นใจว่าเราเห็นแล้วดวงใสเนี่ยอาจจะเห็นส่วนใดส่วนหนึ่งไม่เป็นไรนะไปแก้ปัญหาข้างหน้าถ้าคิดว่าเธอเห็นดวงใสในท้องแล้วเนี่ยค่อยๆยกมือซ้ายบอกหน่อย เออเก่งมากเอามือลง ต่อไปนะให้นึกใหม่คือไอ้ดวงใสดวงนี้เนี่ยมันมีจุดเล็กใสอยู่กลางดวงของมันหรือมาหางดวงกลมของทรงกลมเนี่ยเรานักวิทยาศาสตร์เนี่ยเราเรียนหนังสืออยู่ต้องหาจุดเล็กใสกลางดวงให้ได้ ก็มองไปกลางดวงอ่ะหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกในเห็นจุดเล็กใส ถ้ามันยากเอาวิธีนี้ นึกว่าใจเป็นเข็มอ่ะเป็นเข็มเย็บผ้าแทงไปกลางดวงอ่ะหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกในเห็นจุดเล็กใส พอเห็นแล้วเนี่ยบังคับให้มันอยู่นิ่งๆมันจะทำยากมากเนี่ยต้องเพิ่มฝึกด้วยเล็กด้วย วิธีที่ง่ายที่สุดเลยคือให้หมุนไปทางขวามือคือหมุนจุดเล็กใสกลางดวงไปทางขวามือเหมือนเอาดินสอปักกระดาษแล้วหมุนทางขวามือเนี่ยแล้วก็ว่าหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสอย่างเงี้ยท่องเงี้ย ที่ท่านเห็นไม่ค่อยชัดอ่ะท่องคาถานี้ด้วย ท่องว่าดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานน่ะท่องกลับไปกลับมาเงี้ย หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสแล้วก็หมุนขวาในหมุนขวาหมุนขวาในหมุนขวา ดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานเนี่ยดวงใสของเราจะใสขึ้นชัดขึ้น ท่องมาก่อนนะคนที่เห็นก่อนเนี่ยคือการเห็นดวงใสเนี่ยเห็นไม่พร้อมกัน คนไหนทำใจหยุดได้นิ่งได้เร็วก็เห็นเร็ว เอาคนอื่นทำไป ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆนึกค่อยๆท่องนักศึกษาเนี่ยคุณเนี่ยผมสอนมหาลัยผมเนี่ยเห็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนักศึกษาเนี่ยทุกคนเห็นทุกคนเลย ค่อยๆนึก ทำมาอะไรนะหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส คนไหนง่วงนะไม่ไม่ไม่ห้ามนะหลับไปเลยเพราะว่าส่วนใหญ่พอหลับไปแล้วเนี่ยมันตื่นขึ้นมาเนี่ยมันฝึกทันแล้วก็ เขาจะบอกว่ามันเป็นการหลับที่ที่สนิทดีเนี่ยคือไม่ปวดหัวไม่อะไรคือสดชื่นดีเนี่ยตื่นมาเรียนหนังสือต่อได้เลย แต่ว่าวิชานี้ไม่ห้าม เขาเรียกศัพท์เขาเรียกกายธรรมจินตภาพเนี่ย Guided Imagery เอาคนที่เห็นแล้วก็หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสหมุนขวาหมุนขวาดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ไปก่อนนะไปก่อนนะรอเพื่อนแป๊บนึง เอาต่อไปก็หมุนครั้งที่สองนะครับ คนยกมือไปแล้วครั้งแรกไม่ต้องยกใหม่นะเพราะจะนับไว้ว่า ถึงกี่คนกี่คนแล้วเนี่ย ถึงตอนนี้นักศึกษาท่านใดคิดว่าเคยเห็นดวงใสในท้องแล้วนะ ชัดไม่ชัดไม่เป็นไรนะหรือว่าเห็นบางส่วนก็ไม่เป็นไรนะแต่เรามั่นใจว่าเราเห็นในดวงใสในท้องแล้วเนี่ย ค่อยๆยกมือซ้ายออกหน่อยเพราะมือขวามันติดโต๊ะ เออเก่งมากเอามือลงเอามือลงค่อยมือลง ดูดวงใสเนี่ยไอ้ดวงใสดวงนี้เป็นทรงกลมใช่ไหมเราเรียนวิทยาศาสตร์ก็รู้อยู่มันต้องมีจุดศูนย์กลางมันอยู่ของทรงกลมเนี่ย เราก็หาให้ได้ก็มองไปดวงกลางดวงใสมันจะเห็นจุดเล็กใสนิดเดียวแต่มันเห็นมันใสก็ที่อื่น ทีนี้ถ้ามันยากกว่าก็นึกมานึกว่าใจเป็นเข็มน่ะ แทงไปกลางดวงเนี่ยหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสมันจะเห็นแล้วทีเนี้ย พอเห็นแล้วบังคับมันอยู่นิ่ง โดยวิธีหมุนไปทางขวามือคือเหมือนเอาดินสอปักกระดาษเนี่ยแล้วหมุนทางขวามือแล้วก็ว่าหมุนขวาเนี่ยหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานท่องเงี้ยคือท่องเงี้ยนึกไปเรื่อยๆระหว่างเนี้ยระหว่างรอเขาอีกแป๊บนึงนะที่เห็นแล้วนะเราลองนึกให้ดวงเราเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมาที่ดวงใสในท้องเนี่ย แล้วนึกให้เล็กเท่าเดิมหรือเล็กกว่าเดิม อย่างเงี้ย คือดวงใสเนี่ยถ้าเราเห็นแล้วมองเฉยๆแค่เห็นเฉยๆเนี่ยมันหายง่าย มันต้องทำงานกับมันน่ะต้องเล่นกับมันฝึกกับมันเพราะเห็นดวงใสแล้วเนี่ยส่งใจไปกลางดวงหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกเห็นจุดในใส เห็นแล้วก็หมุนทางขวามือหมุนจุดไปใสกลางดวงทางขวามือนะบางคนเนี่ยดวงก็หมุนไปด้วยไม่เป็นไรนะถูกต้องนะจุดใสก็หมุนดวงก็หมุนเนี่ยไม่เป็นไร ท่องไปหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานเนี่ยแล้วก็นึกดวงของเราเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นมาสิ แล้วนึกให้เล็กเท่าเดิม หรือเล็กกว่าเดิมอย่างเงี้ยฝึกฝึกเงี้ย เหมือนนักกีฬาฟุตบอลฝึกบอลเนี่ย อันนี้เราฝึกจิต ก็ต้องเล่นอย่างเงี้ย ดวงใสจะอยู่ได้นิ่งได้นาน เอาที่เหลืออยู่ที่เหลืออยู่ตั้งใจทำ ตอนนี้เห็นไปเกือบครึ่งข้อแล้วล่ะตอนนี้นักศึกษาที่เห็นดวงใสเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยที่เราไม่เห็นเนี่ยหรือยังเห็นไม่ชัดเนี่ยเพราะว่าใจเราเผลอไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ไม่ได้ทำตามไม่ได้ฟังเสียงเนี่ยคือผมพูดไปทางคุณก็คิดเรื่องนู้นทางเนี่ยเพราะฉะนั้นตั้งใจใหม่ตั้งใจใหม่ วิชานี้เนี่ยมันมีเฉพาะเมืองไทยต่างประเทศเรายังไม่ได้ไปสอนเท่าไหร่นะ ต่างชาติเขาต้องขอเขาเข้ามาเรียนเมืองไทยคุณเห็นดวงใสในท้องได้ก็ เจ็ดพันล้านคนนี่ก็ถือว่ามีบุญมหาศาลนะมากเท่าไหร่มันตั้งใจทำอย่าเล่นอย่าทำเล่น ทำเล่นหมายความว่าไปนึกเรื่องนั้นเรื่องนี้ ตั้งใจทำ เฮ้ยแล้วก็เราไปเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยนี่เป็นเดี๋ยวจะเทียบเดี๋ยวตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยลืมตามมาแล้วเขามาคุยกันว่ามันเป็นยังไง ตั้งใจทำเนี่ยเห็นทุกคนเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์โดยพื้นฐานโดยพื้นฐาน ที่เห็นแล้วนะก็หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสหมุนขวาหมุนต่อไปนะเราบอกครั้งสุดท้ายนะรอบแรกครั้งสุดท้ายนะ คนยกมือไปแล้วสองครั้งแรกไม่ต้องยกใหม่นะครับเพราะว่าผมจะนับไว้ มาถึงตอนนี้นักศึกษาคนใดเพิ่งเห็นดวงใสในท้องนะครับชัดไม่ชัดไม่เป็นไรนะครับค่อยๆยกมือซ้ายก่อนหน่อย มือขวามันจะติดโต๊ะ เออเก่งมากเก่งมากเอามือลงหน่อยทำตามเขาเร็วๆหน่อย ก็นึกนึกว่าจะเป็นเข็มเย็บผ้าส่งเข็มใจไปกลางดวงคือแทงไปกลางดวงอ่ะหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกเห็นจุดเล็กใส เห็นแล้วบังคับมันอยู่นิ่งหรือบางทีหมุนทางขวามือเข้ามาหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนะท่องเลยว่าดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานต่อไปนะทำต่อไปนะ คนในโลกนี้อย่างที่คุณเห็นเนี่ยถือว่าเก่งมากนะเห็นดวงใสในท้องได้เนี่ยต่อไปเอาเป็นขั้นแรก ต้องให้เห็นกายด้วยเพราะฉะนั้นเห็นดวงใสก็ส่งใจไปกลางดวงใสหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนะที่จุดใสกลางดวง ตั้งใจให้นิ่งไปอีกหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสก็นึกสินึกให้จุดเล็กใสเนี่ยมันว่างออกไปท้องเราก็ตอนนี้ใหญ่โตมโหฬารเนี่ยใหญ่กว่าจักรวาลเนี่ย แล้วจะเกิดกายของพระเจ้าหรือกายธรรมเนี่ยหนึ่งองค์ในท้องเราพระเจ้าถ้ามีจริงเนี่ยท่านต้องสร้างคนเหมือนท่านแหละเพราะฉะนั้นกายพระเจ้าที่เราเห็นในท้องเนี่ยหรือกายธรรมเนี่ยต้องเหมือนคน นั่งหันหน้าทางเดียวกับเรานะคือเรานั่งอย่างเงี้ยหันหน้าหันหน้าอย่างนั้นแล้วก็หน้าตักกว้างห้าวาของเราวาใครวามันน่ะเป็นสีขาวใส กายธรรมองค์นี้ต้องเป็นสีขาวไปเท่านั้นถ้าไม่ใช่นะต้องท่องแบบนี้ท่องว่าดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกให้มันใสขึ้นมา นั่งหันหน้าทางเดียวทางเดียวกับเราเราเห็นเต็มตัว พอเห็นแล้วเนี่ยให้เรามองจมูกของท่านเอาใจเราเนี่ยมองจมูกของท่านผู้หญิงจมูกซ้ายอย่าลืมนะผู้ชายจมูกขวาเนี่ยเบสิกเนี่ยหยุดในหยุด เลื่อนใจมองที่ตาท่านหยุดในหยุดแล้วมองที่จอประสาทกลางหัวท่านหยุดในหยุด มองไปท้องท่านหยุดหยุดจะเห็นดวงธรรมท่านใหญ่เริ่มเลย ส่งใจไปกลางดวงธรรมนั่นหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสจะเห็นจุดเล็กใสเนี่ยเห็นแล้วเหมือนเดิมเนี่ยวิชาเนี่ย หมุนทางขวามือกลับมาท่องว่าหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ทำไปก่อนรอแป๊บนึง เอาคนอื่นคนอื่นคนเห็นกายธรรมแล้วเข้ากายธรรมได้ทำไปก่อนนะ คนอื่นเห็นดวงใสแล้วเนี่ยลองทำอีกครั้งหนึ่ง เห็นดวงใสมันเก่งแล้วแต่ต้องเห็นกายด้วยเพราะว่าวิชาเนี่ยเราเห็นดวงต้องเห็นกายด้วยมันไม่งั้นไม่ครบหลักสูตรนะพูดง่ายๆเห็นดวงแล้วตั้งใจใหม่หนึ่งครั้งหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกเห็นจุดเล็กใสกลางดวง ยังนึกไม่ได้แล้วท่องว่าดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐานแล้วก็นึกว่าจะเป็นเข็มแทงไปกลางดวงหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกเห็นจุดเล็กใส เห็นแล้วตั้งใจนึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปท้องเราเนี่ยมันจะใหญ่โตมโหฬารแล้วเกิดกายธรรมหนึ่งองค์ในท้องเราเนี่ย กายธรรมองค์ที่หนึ่งเนี่ยระดับกว้างห้าวาเนี่ย เห็นแล้วมองจมูกของท่านหยุดในหยุด เวลามองจมูกเนี่ยอย่าลืมนะว่าผู้หญิงซ้ายชายขวานะต้องมองให้ตาท่านหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวท่านหยุดในหยุดมองไปท้องท่านหยุดจนเห็นดวงธรรม ส่งไปที่ไปกลางดวงธรรมหยุดในจนเห็นจุดเล็กใส อ่าขณะนี้เรากำลังมองที่จุดกระแสกลางดวงธรรมนะของกายธรรมขนาดห้าวาใช่ไหม อ่านึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปจะเกิดกายธรรมองค์ใหม่หน้าตักกว้างสิบวาเนี่ยของเราเนี่ยอยู่ในท้องเราเนี่ยใหญ่กว่าเราเนี่ยแต่อยู่ในท้องเราเนี่ย อ่าต่อไปมองจมูกของท่านหยุดในหยุดมองที่ตาท่านหยุดในหยุดมองที่จอประสาทกลางหัวท่านหยุดในหยุดมองไปท้องท่านหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้ว ส่งไปที่ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส ตั้งใจนึกให้จุดเล็กใสว่างไปจะเกิดกายธรรมอีกองค์หน้าตักกว้างสิบห้าวาท้องเรา ต่อไปองค์สุดท้ายแล้วมองจมูกของท่านหยุดในหยุดมองให้ตาท่านหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวท่านหยุดในหยุดมองไปท้องท่านหยุดหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้ว ส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมขนาดยี่สิบวาท้องเรา อีกแป๊บหนึ่งมองจมูกของท่านหยุดในหยุดมองให้ตาท่านหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวท่านหยุดในหยุดมองไปท้องท่านหยุดหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้ว ส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดเล็กใส เห็นแล้วหมุนทางขวามือเข้ามาหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ต่อไปให้ลองคุยดูเพราะนั่งผาเนี่ยชอบมีปัญหาสงสัยที่เห็นเนี่ยเห็นจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ย อันนี้ ลองคุยดูถามว่าขอพระองค์ไม่ทรงโปรดเงี้ยถามเนี่ยเราจะถามเรื่องอะไร หมุน จุดสายกลางดวงธรรมไปทางขวามือก่อนนะว่าหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส ขอพระองค์ทรงโปรดผมจบแล้วเนี่ยที่นี่จะเรียนจบไหมเนี่ย จบแล้วจะมีงานทำไหมเนี่ยถามเนี่ย ปกติกายธรรมมันจะตอบทุกครั้งนะเราจะได้ยินหรือไม่ได้ยินอีกเรื่องนะ นี้ถ้าไม่ได้ยินเนี่ยต้องใช้วิธีแก้หมายความว่าถามว่าขอพระองค์ทรงโปรดแล้วก็ถาม จะเรียนจบไหมจะได้แต่งงานไหมผู้หญิงจะได้แต่งงานไหมเนื้อคู่เกิดมาหรือเปล่าเนี่ยจะมีงานทำไหมเนี่ย ถ้าไม่ได้ยินเสียงตอบถ้าใช่เนี่ยขอให้พระองค์พยักหน้าบอกหรือว่ายกมือบอกก็ได้ลองลองสิ อันนี้ก็แก้ข้อสงสัยว่า บางคนเสร็จเห็นแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเห็นจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นในเมื่อปฏิสัมพันธ์ได้หมายความว่าถามแล้วตอบได้เนี่ยมันก็น่าจะจริง